เสรีหรือเล่นตามมุมก็คือกิจกรรมเสรีเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระตามมุมการเล่นนะครับ หรือมุมประสบการณ์ หรือศูนย์ การเรียนที่จัดไว้ภายในห้องเรียน เช่น มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ หรือมุมธรรมชาติศึกษา นะครับ มุมบ้าน มุมร้านค้า เป็นต้นนะครับ สอง กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กนะแสดงออกทางอารมณ์นะความรู้สึกความคิดนะครับ เริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะเช่นการวาดภาพระบายสีการปั้นนะครับ การฉีกการตัดหรือ การประดิษฐ์นะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ช่วยฝึกให้เด็กนะเป็นคน ช่างคิดช่างสังเกตนะครับ คิดหาเหตุผล ฝึกการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เป็นลักษณะนิสัยการฝึกมาพร้อมทั้งในการเรียนนะครับ สาม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะครับ เป็นกิจกรรม ที่จัดให้เด็กนะได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระตามจังหวะนะครับ โดยใช้เสียงเพลงนะคำคล้องจองนะเครื่องเคาะนะจังหวะและอุปกรณ์อื่นๆมาประกอบการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เด็กนะครับ เกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหวของตนได้ สี่ กิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์นะครับ เป็นกิจกรรมที่มุ่ง ให้เด็กได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ การฝึกทำงาน และอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมที่จัดมุ่งฝึกให้เด็กได้มีโอกาสฟัง พูด สังเกต คิดแก้ปัญหา นะด้วยการใช้เหตุผลและฝึกปฏิบัติเพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องที่เรียน โดยมีบรรยากาศ การเรียนรู้จะเป็นแบบการลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ซึ่งจะทำให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงเกิดความคิดรวบยอด สามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ดี จดจำได้นาน เรียนรู้ด้วยความสุข ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมกลางแจ้งเป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กนะครับ ได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังเคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออก อย่างอิสระ โดยยึดความสนใจ ความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมนี้ครูควรจัดให้เด็กได้เล่นทุกวัน โดยที่กิจกรรมกลางแจ้งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อเด็กมาก เพราะเด็กต้องการการเคลื่อนไหวและพัฒนาความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อ หก เกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กสามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ ช่วยให้เด็กรู้จักสังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสี รูปร่าง จำนวนประเภท มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับพื้นที่ระยะ เกมการศึกษาที่เหมาะสำหรับเด็กวัย สามถึงหก ปี เช่น เกมจับคู่ แยกประเภท จัดหมวดหมู่ เรียงลำดับ โดมิโน ลอตโต้ หรือภาพตัดต่อนะครับ ต่อมาองค์ประกอบของรูปแบบจัดการประสบการณ์เรียนรู้ หนึ่ง หลักการของรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้เป็นส่วนที่กล่าวถึงความเชื่อและแนวคิดทฤษฎีที่เป็นพื้นฐานของรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ หลักการของรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้จะเห็นตัวชี้นำการกำหนดจุดประสงค์เนื้อหากิจกรรมและขั้นตอนการดำเนินงานเป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ สอง จุดประสงค์ของรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้เป็นส่วนที่ระบุถึงความคาดหวังที่ต้องการให้เกิดขึ้นจากการใช้รูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ สาม สาระและกระบวนการเป็นส่วนที่ระบุถึงเนื้อหาและกิจกรรมต่างๆที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้บรรลุประสงค์เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ของรูปแบบการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สี่ กิจกรรมและขั้นตอนการดำเนินงานเป็นส่วนที่ระบุถึงวิธีการปฏิบัติในขั้นตอนต่างๆเมื่อนำรูปแบบจัดการประสบการณ์การเรียนรู้ไปใช้ ห้า วัดและประเมินผล เป็นส่วนที่ประเมินถึงประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการของรูปแบบประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัย หนึ่ง จัดเป็นประสบการณ์การเล่นและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กโดยองค์รวมอย่างต่อเนื่อง สอง เน้นเด็กเป็นสำคัญ สนองความต้องการ ความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และบริบทของสังคมที่เด็กอาศัยอยู่ สาม จัดให้เด็กได้รับพัฒนาโดยให้ความสำคัญทั้งกับกระบวนการ การผลและผลผลิต สี่ จัดการประเมินพัฒนาการให้เป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่องและเป็นส่วนหนึ่งของการจัดประสบการณ์ ห้า ให้ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กนะครับสำหรับผมขอนำเสนอในหัวข้อเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนิมนต์พระอาจารย์ครับ